ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี การงาน ถือว่า เป็นสิ่งที่ ทุกๆคน หลีกเลี่ยงไม่ได้ การงานนั้นเกิดขึ้นจากหน้าที่ครอบครัว ก็ต้องดูแลครอบครัว หน้าที่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ก็ต้อง ดูหมู่บ้าน หน้าที่ของอำเภอ ก็ต้องมีนายอำเภอหน้าที่จังหวัดก็ต้องมีผู้ว่าราชการ หน้าที่ ของผู้ปกครองประเทศ ก็คือประธานาธิบดีหรือว่านายกรัฐมนตรี หน้าที่ของพระผู้เป็นเจ้าอาวาส ก็จะต้องมีหน้าที่ปกครองสงฆ์ อย่างเถรสมาคม ก็ต้องมีหน้าที่ เหล่านั้น เป็นหน้าที่ที่จะต้องเกิดด้วยเหตุและผล มีครอบครัวก็ต้องมีเหตุและผล เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันก็มีเหตุและผล เป็นนายอำเภอผู้ว่าก็มีเหตุและผล เป็น นายกรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดีก็ต้องมีเหตุและผล สิ่งเหล่านี้ ย่อมจะต้อง มีธรรมะเป็นเครื่องรองรับ เนื่องจากว่า ความยุติธรรมหรือเรียกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดยุติธรรมนั้น เกิดขึ้นมาจากหน้าที่ทั้งหลาย หน้าที่ทั้งหลายได้มาด้วยความยุติธรรม หรือว่าได้มาด้วยความอยุติธรรม นี่มันก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องบ้านเมือง เรื่องบ้านเมืองมันก็เกี่ยวข้องมาถึงเรื่อง พระพุทธศาสนา ผู้ที่จะเป็นเจ้าอาวาสก็จะต้องมี เขาเรียกว่าคุณธรรม นับไปตั้งแต่ผู้ปกครองบ้านเรือน ไปจนถึงผู้ปกครองประเทศ ก็จะต้องเปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรม คุณธรรมนั้นคือ สิ่งที่ให้ประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลาย คนไหนที่ได้รับความเดือดร้อน ผู้ที่ ดูแลหรือผู้ที่รับผิดชอบก็ต้องหาหนทางแก้ไข เพื่อที่จะให้ความเดือดร้อนต่างๆเหล่านั้นลดน้อยลง แต่สิ่งที่สำคัญ ที่พวกเราจะพากันลืมไปเสียไม่ได้ ก็คือ ตัวของตนเองทุกๆคน แม้ว่าจะไม่มีอะไร ก็มีหน้าที่รักษาร่างกายของเรา และรักษาจิตใจของเรา การรักษาร่างกายนั้นก็ต้องดูแล ด้วยการให้อาหาร ต้องดูแล ด้วยการรักษามีโรคมีภัย หรือมีอะไรต้องดูแล เขาเรียกว่า ดูแล รับผิดชอบตัวเราเป็นหน้าที่ และดูแลจิตใจ ไม่ให้จิตใจมันฟุ้งซ่าน ไม่ให้จิตใจมันเกิดความโลภมากจนเกินไป ไม่ให้จิตใจมัน ไม่อยู่กระร่องกระรอยอะไรอย่างนี้ นี่คือเป็นหน้าที่เมื่อขยับเข้ามาถึงตัวเรา เราก็ต้องรู้ว่า เราควรจะรักษาร่างกายของเราอย่างไร เราควรจะรักษาใจของเราอย่างไร รู้แล้วว่าการรักษาร่างกายนั้นเราก็ทำกันอยู่ทุกวัน ทั้งรับประทานอาหารทั้งออกกำลังทั้ง ทำอะไรก็เพื่อให้ชีวิตนี้อยู่ได้ รักษาใจทำยังไงมันก็ต้องทำสมาธิ ถ้าหากว่า ไม่มีสมาธิจิตใจมันก็ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตใจฟุ้งซ่านมันก็ไม่สบาย เมื่อมันไม่สบายมันก็ มีสิ่งต่างๆขัดข้อง เมื่อตัวของเรา ไม่สบายแล้วมันก็เป็นเหตุให้ผู้อยู่รอบข้างต้องลำบากไปด้วย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย การที่เราจะรักษาใจนั้นมีอยู่ทางเดียวที่มันดีที่สุด ก็คือการทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิแล้วนี่เราจะรู้ว่าอ๋อตัวของเราเนี่ยมันมีค่ามีราคามากขึ้น หรือว่าตัวของเรานี่มันมีความสุขมากขึ้น เมื่อมันมีความสุขขึ้นมาเมื่อใดเนี่ย เราก็จะรู้จักว่า เราเกิดขึ้นมาเนี่ย <coughs> เราเกิดขึ้นมาเพื่ออันนี้เอง เพื่อความสุขตรงนี้เองมันจะนาทีหนึ่งมันจะชั่วโมงหนึ่งมันจะวันหนึ่งมันจะกี่วันก็แล้วแต่ ถ้าเรามีหนทางทำสมาธิให้เกิดขึ้นมาได้แล้ว เรานั่นแหละ เราจะรู้จักว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องที่สุด ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าจิตใจของคนเรานั่นมันเหมือนกันกับลิง ไอ้ลิงน่ะมันอยู่ไม่เป็นสุข มันอยู่เฉยๆ ตามันก็กระมิบหางมันก็กระดิกทุกอย่างมันอยู่เฉยไม่ได้ จิตใจของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน <coughs> มันอยู่เฉยไม่ได้มันก็จะต้องส่ายแสไปตาม เมื่อส่ายแสไปเมื่อเกิดความฟุ้งซ่าน เมื่อเกิดความฟุ้งซ่าน มันก็เกิดความทุกข์มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิ เพียงแต่เราบริกรรมพุทโธ จิตที่มันฟุ้งซ่านเป็น108,009มันก็ เหลืออยู่อารมณ์เดียวคือพุทโธ ความสุขมันก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อเหลือพุทโธ อันเดียวแล้วจิตก็กลายเป็นหนึ่งความสุขก็เพิ่มขึ้น เมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตก็มีสมาธิ ความสุขก็เพิ่มขึ้น เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็ผลิตพลังจิต พลังจิตมันก็นอนเนื่องในจิตพลังจิตเมื่อมีมากเท่าไหร่ มันก็สามารถควบคุมจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่านมากขึ้นเท่านั้น ในหมู่คนทั้งหลายเนี่ย มันอยู่ร่วมกันมันมีความเห็นแตกต่างกัน ความขัดแย้งอะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้น มันห้ามไม่ได้ความขัดแย้ง ความขัดแย้งนี่ถ้าหัวไม่ขีดไฟ แต่ว่าเราควบคุมจิตใจไม่ได้ มันก็ขยายความขัดแย้งนี่ใหญ่โตมโหฬาร เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคม เป็นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอันตรายต่อโลก แต่ที่นี้ เราได้ทำสมาธิแล้วเราได้พลังจิต พลังจิตก็เข้าควบคุมจิตใจได้ ความขัดแย้งใหญ่โตมโหฬาร มันก็ลดระดับลงมา ลดระดับลงมาพ้นขีดอันตราย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลกท่านทั้งหลาย เมื่อเป็นเช่นนั้น อย่าไปมองข้ามในเรื่องการทำสมาธิบอกว่า ไม่เป็นไรฉันไม่ต้องทำก็ได้แต่มันก็ได้แต่ว่ามันได้ความสุขแต่ว่าทำแล้วมันก็จะได้ความสุข ดังที่ได้กล่าวแล้วขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดพยายามแสวงหาความสุขที่แท้จริงให้แก่ตนด้วยการทำสมาธิสวัสดี
สาธุ